สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่หมู่บ้าน Lovely Sakura ของเรานะคะ และคลิปนี้ค่ะ เนื่องมาจากเม้นต์นี้เลย โดยน้องเขาบอกว่าบนตึกร้านขายยาเนี่ยมีสถานที่ลับอยู่ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่หลายๆคนไม่เคยได้สังเกต แน่นอนค่ะ ตอนนี้พี่แตงกวาก็ได้วาร์ปมาอยู่ที่นี่แล้ว Sakura Corporation ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราบินขึ้นไปดูพร้อมกันเลย โดยตึกหรืออาคารนี้ด้านบนเนี่ยจะเป็นบานกระจกค่ะ ก็เหมือนกับอาคารพาณิชย์ทั่วไป มาค่ะ เราจะเดินทะลุผ่านเข้าไปเหมือนกับชานชาลาที่เก้าเศษสามส่วนสี่ในแฮร์รี่พอตเตอร์ นี่ค่ะ ด้านในก็จะโล่งแบบนี้เพราะว่าเป็นพื้นที่ map ที่เขายังไม่เปิดให้เรานั่นเอง ทีนี้เรามาแก้ไขความเข้าใจผิดกัน เพราะว่ามีน้องๆบางกลุ่มเนี่ยเข้าใจว่าการที่เปิดอาคารได้เกิดจากการอัปเดตของตัวเกม เช่น ทำไมของหนูไม่มี เปิดไม่เห็นได้เลย เข้าไปไม่เห็นเจออะไรเลย ทำตามนี้ค่ะ กดเมนู และตามด้วย prop ไปที่ item เลือก Search by Prop ไอ ดี แล้วก็ใส่เลข ไอ ดี ตามนี้เลยค่ะ เจ็ดหนึ่งหนึ่งหกสี่สามสามศูนย์หกสามแปดหกเจ็ดศูนย์ อันนี้อย่างที่ทราบนะ พี่สร้างมาจากโทรศัพท์เครื่องเก่าแล้วก็เอามาแชร์ คนไหนที่ตัดพ้อว่าพี่แกงนะคะ เลิกงอนได้แล้วนะ ต่อไปกดโอเคแล้วกดดาวน์โหลดค่ะ <laughs> อันนี้ต้องเอามาแถลงไขนะคะ เนื่องจากว่ามีการตัดพ้อว่าโดนพี่แกงจะไม่ติดตามแล้ว นี่นะคะ เห็นไหมว่าสถานที่ลับกลายเป็นความจริงขึ้นมาแล้ว ตอนแรกไม่มีอะไรเลย นี่เลยกลายเป็นห้องนอนสไตล์มินิมอลขึ้นมาแล้ว อ่ะ พี่เชื่อว่าน่าจะเป็นห้องส่วนตัวในฝันของหลายๆคนเลยทีเดียว เอาเป็นว่าพี่แตงกวาขอขอบคุณเจ้าของคอมเมนต์เมื่อต้นคลิปด้วยนะคะ ที่บอกพิกัดตรงนี้ ทีเนี้ยหนุ่มร้านขายยาก็จะได้มีห้องพักมีที่พักกับเขาแล้ว ต่อเติมง่ายมากค่ะสำหรับห้องนี้เพราะว่าทางด้านขวามือเนี่ยเป็นกระจกในตัวอยู่แล้ว เอาไปประกอบฉากละครได้สบายเลยประมาณว่านางเอกหรือพระเอกอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่หอพัก แน่นอนนะเวลาพี่สร้างอะไรพี่จะชอบสร้างห้องน้ำด้วย เพิ่ม detail ความน่ารักด้วยเต้าเป็ดที่ลอยอยู่ในอ่างน้ำค่ะ โอเค วันนี้มีการ์ตูนสั้นนะคะ รอหลังจากคลิปนี้อัปโหลดไป สอง ชั่วโมง แล้วก็เดี๋ยวขึ้น ไอ ดี ให้อีกรอบนึง สามารถนำไปรีวิวไปประกอบละครได้หมดนะคะ แค่ให้เครดิตช่อง Lovely Sakura นี่นะ เจ็ดหนึ่งหนึ่งหกสี่สาม สามศูนย์หก สามแปดหกเจ็ดศูนย์ ฝากความหวังของเมือง Lovely Sakura ด้วยค่ะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกระดิ่งช่องให้กัน แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย